พอดีว่าน้าได้ซื้อเตาย่างเนาะแล้วมันก็มีหม้อต้มมาด้วยเพิ่งไปเอาเมื่อกี้เลยอะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยนะชวนลูกสาวมากินปิ้งย่างที่บ้านเนาะแบบจริงๆจังๆมากยังไม่รู้เลยว่าจะกินเป็นสุกี้แล้วก็มีย่างรอบๆหรือว่าจะต้มเป็นแบบว่าซุปกิมจิหรืออะไรอย่างเงี้ย เนาะ ในที่สุดก็ได้มา อันเนี้ยน้าไม่รู้หรอกว่าจะถูกหรือแพงเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าซื้อเนี่ยเดี๋ยวเขามาส่งให้ที่บ้าน ก็น้าก็ไปรับมาเมื่อกี้นี่เลยสดๆร้อนๆเนาะหลังเลิกงาน น้าจ่ายไปเนี่ยราคา 1,399 Swedish crown จ้ะส่วนจะคิดเป็นเงินไทยเนาะก็คูณ 3.5 3.5 แล้วกัน เออ เพราะตอนนี้มันที 3.5 3.6 อะไรประมาณเนี้ย Vi får bränna varma ris alltså.
Ja, jag stänger av den ändå.
คือหม้อหุงข้าวที่ยังอุ่นข้าวอยู่เลยตั้งแต่เมื่อวาน 15-16 ชั่วโมงแล้วอะ จนจะกินรอบใหม่แล้วอะ ปุ่มนี้เป็น hot pot เนาะปุ่มนี้เป็น บาร์บีคิว
Ta bort
อ๋อ
Ha?
Ja, det kan vi göra. Vi ska använda det imorgon så vi kan kolla också om det är helt komplett. Som är bra. นี่เลย แล้วทีนี้ปลั๊กที่ได้มาไว้ kontakt อ๋อปลั๊กที่ได้มาก็จะเป็นปลั๊กที่เป็นของที่ใช้ที่นี่โดยตรงโดยที่น้าไม่ต้องไปหาปลั๊กมาเปลี่ยนใหม่หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
Den är köpt i Thailand.
โอเคน้าก็นึกว่าเป็นของที่อื่นๆเนาะก็เป็นของที่ไทยเนี่ยจ้ะ มาจากไทยนึกว่าเป็นของอะไรอ่ะ เป็นของเกาหลีหรือว่าของญี่ปุ่นหรืออะไรเนาะ แต่เป็นคู่มือการใช้งานของไทยอยู่ ยี่ห้อโดรินี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้าค่อยมาอ่านการใช้งาน เดี๋ยวแคปรูปแล้วส่งไปให้แม่ค้าก่อนว่าได้รับของแล้ว สวัสดีวันเสาร์ที่ 30 จ้ะ เป็นวันเสาร์ที่อากาศดีมากๆ มีแดดเนาะ แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ เพราะว่าตอนนี้มัน ติดลบ 10 องศาจ้ะ แล้วน้าเนี่ยกำลังจะเข้าไปในเมืองนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยว น้าเนี่ยชวนลูกสาว กับลูกเขย มากินหมูกระทะที่บ้าน เออหลังจากที่ได้ซื้อหมูกระทะแบบได้ซื้อกระทะย่างแบบจริง ๆ จังๆเนาะเลยวันนี้เป็นแบบพรีแม่ ดูดีดูความอากาศดีเนาะ แล้วก็เลยว่า อ่ะเดี๋ยวถ่าย บริเวณให้ดูด้วยนี่ความหนาของหิมะที่ตกวันก่อนนั่นไง อย่างที่บอกวันนี้ลบ 10 องศาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่เขาว่าจะลบ19อ่ะจริงหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เออ น้ากำลังจะเข้าไปในเมือง ไปซื้อเนื้อสัตว์ แล้วก็ ซื้อกิมจิ แล้วก็ซื้ออะไรต่างๆ นานาเนี่ยจ้ะ วันนี้ก็เลยได้เลิกใช้กระทะอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันเนาะ หวังว่าคงได้ถ่ายให้ดู What?
Man får inte äta gul snö.
เออแดนนิสบอกว่า บอกเข้าน้ำว่าอยากกินหิมะสีเหลือง เห็นหรือเปล่าวะ ไหนวะ เออ หิมะสีเหลืองเพราะมันเป็นเยี่ยวหมา <laughs> จริง ๆ แล้วอ่ะน้ามาอยู่นี่หลายปีแล้วนะไม่เคยหยิบหิมะขึ้นมากินเลยนะ แต่เคยได้เห็น โอเค แต่เคยได้เห็นว่ามีคนฝรั่งนี่แหละ เขาทำคลิปออกมาว่าเขาไปตักหิมะเนี่ย หิมะขาวๆนี่เลย แล้วเขาก็เอามาลารอจนมันละลายเนาะ มันก็เป็นเหมือนเป็นน้ำที่สกปรกสกปรกนะคือหิมะก็ใช่ว่าจะสะอาดไงตกมาจากฟ้าก็จริง มันอาจจะมีอะไรปนเปื้อนมาก็ได้น้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่า ตัวน้าเองนั้นไม่เคยทดลองจ้ะอ่ะไปกันเลยเนาะ พากันแวะมากินมื้อเที่ยงที่ K25 จ้ะ ของน้าเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนาะ ส่วนของเดนิสเนี่ยเขาเป็นราเมงหมู ดินเนี่ยหมูวะ
Mm, sidfläsk.
อ๋อราเมงหมู น่ากินอยู่
Ser gott ut.
แต่ว่าน้าไม่ค่อยชอบกินหมูข้างนอกสักเท่าไหร่เนาะ ของน้าก็จะเป็นประมาณนี้ น้าเคยมากินที่นี่หลายครั้งแล้วแหละ อันนี้เป็น beef เสฉวนนะจ๊ะ มันก็จะมีรสชาติแบบว่าออกเผ็ดๆหน่อยๆหรืออะไรเงี้ย
Är det det? Det är starkt.
มันก็จะอร่อย แล้วเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อเปื่อยเนาะ เนี่ยเห็นไหม จะเป็นน้ำมัน
Oj. Men det är något som saknas. Smaken.
ๆ ดินน่ะเหรอ
Din.
มิน Jag inte
Den tappar något som salt. Ja, du kanske inte blandat ordentligt.
Nej, jag har inte blandat ordentligt. แต่นี่เขาชิมน้ำซุปของน้านะเขาบอกว่าเหมือนมันขาดอะไรอะเธอของเธออะเหมือนขาดเค็มหรืออะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนะขอปรุงดีๆก่อนเนาะชิมเนื้อก่อนเลยดูแล้วเหมือนเปื่อยมากเนาะอืมอร่อยเหมือนเดิม ลูกสาวกับลูกเขยมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวมาดูกัน หมูกระทะของน้า เหมือนจะไหม้ älskling. Jag tror man måste rulla med fett på kanten lite så den
Ja, men det tror jag ingen fara.
fastnar.
Utan när vi håller på här så kommer det.
น่ากินอยู่ รอบนี้นะก็มีไก่เนาะเออผักกาดหอมนะหาไม่ได้ก็เลยเป็นผักกาดแก้วแทน
แม่ตกลงแม่ไม่ได้ เรียกแบบมาใช่ปะ
ไม่ได้หมด
Ja, det var slut.
อืม แล้วก็มีหมูสาม
Allt.
ชั้นตรงนู้นเนาะแล้วก็มีเนื้อตรงนั้น
Lever och blod och allting också.
แล้วก็
ไม่
เต้าหู้
Det var mycket folk.
แล้วก็ พริก
Jävlar vad folk det var.
อะไรต่าง
Ja, nere på Hötorgshallen. Sno några fläskbitar.
ๆ กินกัน
ใช่ใช่
Ja, de är färdiga.
อ่าแล้ว
Mm.
มันไม่คือช็อกโกแลตมัน
แม่เอาที่ เวดิน
Jag tar dem. Oj!
โอ้ย
Vilken tur att vi satt där.
ที่หนีบอีกอันนึงไปไหนแล้วลูก
มีสองอันจำไม่ได้
แล้วไหนอีกอันนึงอ่ะ
อีกอันหนึ่งไหนสองอันใช่
เออใช่อยู่ที่นางฟ้านี่เนาะ
เออ
ไหนเดี๋ยวซวกมาละแอมเดี๋ยวซวกเอนเตอร์เดนนี่ทอแอม
Här,
เนื้อเดี๋ยวย่างกันเลย
Mm.
อย่าลืม svampen.
อืม
อืมอืมอืม
เอาสิ ไม่แล้วเนี่ย จิ้มจุดด้วยมันจะ
Mm. Det är massa kimchi i den här också. Annars blir det overload av
เออ
Extra.
kimchi. Mm. Soppan var helt god.
อืม
Du var ju rädd att den var salt först.
Nej, smakar som salt, men paj har inte.
Den var inte salt.
Nej, jag tycker den är perfekt.
Men jag har i och för sig mens. Mamma sa det kanske är namn.
Har mer känsligt när man blöder så.
Så har jag redan skitat ner sig sen.
อืมอ๋อ
Det är vatten.
Jaha, okej.
Från salladen.
เขาบอกว่าซุปอร่อย
Svampen.
Mm. Oj.
อืม Kan bara ta bort lite från plattan.
Ja, det, ja, exakt. Det blir från såsen.
อืม อืม อืม
Stoppa den.
Nu ska jag inte köra så länge. Jag ska ta av den på en gång. Eller köra, det var inte jag som hade lagt dit den. Nu ska jag inte köra.
<laughs> Tog du någon annan
Ja, jag ska inte.
มีน
Ja, det var din. Nu ska jag inte köra den så länge. Så.
อืม
Kanske ta bort. Jag vet inte, egentligen har något smart system att få bort den här svarta.
Jag tar en sån annan. Lägg den,
โอ้เดี๋ยวเรา ta bort den.
lägg den typ här någonstans.
Lägga i mitten.
Där vid hålet.
Lägga på papper. อ้าวแม่ลืมเอา ถ้วยมาใส่กระดูกให้ตัวเอง
Mm.
ไม่ต้องเอาแล้วไหมตัวเองใส่จานนึงแล้ว
Ja, ใส่จานแล้ว
Oj, jag blev varm. Jag öppnade från kameran med färgen.
Ja. Alla vet att man sitter i krysset kanske. Du också det.
อ่ะเดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
Ja. Eller borta är det inte, men kommer till vissa folk.
Hoppas jag. Jag vill åka till Thailand här.
Ja, jag med. Jag vill också resa.
Så länge karantintiden finns kvar så kan inte jag åka. Jag har inte den tiden.
Nej, nej, nu får man ju 45 dagar i och för sig, men man måste ju ha ledigt också.
Mm.
Ja.
Och det var ju schysst av Thailand att de, liksom, att de räknar in att du får ett visum på 45 dagar.
Mm.
โดน ยิงเลยเลย
Så att du kan vara i karantän i 15.